คุณเชื่อว่ารักแท้มีจริงหรือเปล่า แน่นอนว่าคู่รักทุกคู่ย่อมถูกทดสอบรักแท้ด้วยบททดสอบต่างๆ มากมาย แต่หลายๆ คู่ก็ต้องยอมแพ้ต่อโชคชะตาและกาลเวลา แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีคู่รักจำนวนไม่น้อย ที่สามารถอยู่กินกันได้นาน จนพิสูจน์ได้แล้วว่า รักแท้นั้นมีอยู่จริง และวันนี้hon hot จะขอพาทุกท่านไปพิสูจน์ด้วยภาพน่ารักน่ารักเหล่านี้กันค่ะ สามีและภรรยาที่เคยเต้นรำคู่กันตั้งแต่อยู่เกรด 6 และกลับมาเต้นรำกันอีกครั้งในงานแต่งงานของพวกเขาค่ะ รักแท้ตลอด 70 ปี ที่คุณสัมผัสได้ผ่านภาพถ่ายของทั้งคู่ค่ะ คู่รักที่แต่งงานกันในปี 1982 เปรียบเทียบกับในปัจจุบันในงานแต่งงานลูกสาวของพวกเขาค่ะ คุณปู่อดีตทหารชาวสกอตแลนด์วัย 96 ปี เคยช่วยเหลือคุณยายที่เคยเป็นอดีตนักโทษในค่ายกักกันเอาชีวิต ที่ตอนนี้อายุ 92 ปี กับภาพฉลองวาเลนไทน์ในปีที่ 71 ของทั้งคู่ค่ะ รักแท้ของบางคนอาจเริ่มตั้งแต่เด็ก และนี่คือ 14 ปีผ่านไปของพวกเขาทั้งคู่ค่ะ คู่รักที่หนีตามกันมาตั้งแต่ปี 1951 และสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปค่ะ รักแท้ที่อยู่ด้วยกันมากว่า 61 ปีค่ะ ถ้วยรางวัลฮอกกี้น้ำแข็งยังคงเหมือนเดิม เช่นความรักของคนทั้งคู่ ตลอด 37 ปีที่ผ่านมาค่ะ ความรักที่เติบโตขึ้นตลอด 10 ปี ตั้งแต่ปี 1997 จนถึงปี 2007 ค่ะ คุณตาและคุณยายที่ยืนอยู่หน้าภาพวาดของตัวเอง ในงานฉลองครบรอบแต่งงาน 77 ปีค่ะ อยู่ด้วยกันจากวันแต่งงาน จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่ฝ่ายหญิงจากโลกนี้ไปค่ะ ภาพถ่ายของคู่รักในระหว่างทศวรรษที่ 50 60 70 และปัจจุบันค่ะ คู่รักในภาพตั้งแต่ปี 1983 และปี 2013 นี่คือการฉลองครบรอบแต่งงาน 75 ปีของคุณตาและคุณยายค่ะ คู่รักที่แต่งงานกันมามากกว่า 60 ปี จนตอนนี้ทั้งคู่อายุ 90 แล้วค่ะ คู่รักที่ออกเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยรถเต่าของพวกเขาในปี 1961 และกลับมาย้อนรอยอีกครั้งในปี 1996 ค่ะ ทั้งคู่เคยเป็นคู่เดทด้วยกันในงานพรอม แต่แล้วก็แยกย้ายกันไปแต่งงาน และกลายเป็นม่ายทั้งคู่ จนกระทั่ง 64 ปีต่อมา ทั้งคู่ในวัย 81 ปี กลับมาแต่งงานกันจนได้ค่ะ คุณตาอายุ 100 ปี นอนกุมมือคุณยายอายุ 96 ปี เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่คุณยายจะจากไป โดยทั้งคู่แต่งงานกันมานานกว่า 77 ปีค่ะ 50 ปีผ่านไป ความรักของทั้งคู่ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมค่ะ คุณตาและคุณยายที่ฉลองครบรอบแต่งงาน 70 ปีค่ะ